สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม กับพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญอาศีลนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเกาะตองนะครับ เตรียมบุญห่อข้าวต้มนะครับ ผม มื้อนี้นะครับ ผม มาทางไกลจักหน่อยครับ ผมทางบ้านหนองบัวเฮาพี่ละครับ ผม ใบตองหลายครับ ผม ทางด้านหลังผมนะครับ พาพี่น้องนะครับ แม่บ้านนะครับ ผม แม่ครัวเพิ่นมา ตัดตองนะครับมื้อนี้ เอาไปเบิ่งนะครับ การตัดตองเพิ่นเฮ็ดจังใดตัดจังใดนะครับเนาะ ใบตองห่อข้าวต้มเพิ่นนะครับ ผม เอาหน่อยเอาใหญ่ส่ำใดนะครับ ไปเบิ่งครับพี่น้อง ครับผมนี่คือทีมงานเกาะตองนะครับ ผม แม่บ้านหมู่สีน้องอีบุตรเฮานะครับ ผม ทีมงานเกาะตองนะครับ
วันนี้เขาก็คุยกันดีๆบ้านี้แดง ฮ้อนอยู่บ่แดง มันกระโจก
อาจแดดฮ้อนจักหน่อยนะครับ ใบตองใส่หลายนะครับ เพราะว่าหาคนก็ค่อนข้างสิหลายจักหน่อยนะครับ ผม เบิดบ้านน้องอีบุตรนะครับ ใบตองก็ประมาณจัก 6-7 ถุงปุ๋ยนะครับพี่น้อง นี่ครับใบตองที่เพิ่นเอากันเนาะ
ขอบคุณเจ้าของสวนในเด้อคุณครู
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณเจ้าของสวนใบตองนะครับเนาะ คุณป้าพิกุลนะครับ ผม ซึ่งเพิ่นก็อยู่บ้านนิคมหนองบัวนะครับ ผม สวนตองมาเอาน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ใจดีนะครับ ผม ให้ฟรีๆนะครับ โดยบ่ต้องซื้อนะครับ ผมเป็นการทำบุญเพิ่นว่านะครับ ผม ผู้มานำก็ แม่ ตาตุ๋ยนะครับ ผม
แม่ตาตุ้ยชอบแน่
แม่ตาตุ๋ยนะครับ
ชอบ
เจ้าของ
ตุ้ย
เพิ่นเป็นแม่เจ้าของช่อง ยังก็ <laughs> หนุ่มหน้ามนคนบ้านหนอง channel นะครับ ผม
นี่จะกินเขาบ่อยากเมือง
เพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับการกินเนาะครับเนาะ สำหรับ ในตัดเพิ่นนะครับ มื้อนี้มากันหลายคนนะครับ ผม ฝั่งนั้นก็มีนะครับ คุณป้านะครับ ผม ก็ตองนะครับ นี่เป็นบุญเดือน4นะครับ ผมอุทิศกุศลให้ คุณแม่เพิ่นชัยขันธ์นะครับ ผม
เอา
จังหวะ
เอาโอ้ยตัวนั้นเขาได้เอา
ไปเลยร้านบ่เป็นตาเอา
ใส่หลายพอสมควรนะครับ
ยังกันยัง
สวัสดีครับ พี่น้องปองไปสุขุสุคนนะครับผม
คนหลายๆบ่ถ่ายถ่ายแต่คนน้อยๆ
ขอต้อนรับเข้าสู่อิสานแฟนคลับ
แก้ม
channel นะครับ
ห้ามถ่ายคลิปเด้อแก้มเด้อ
ผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็มาปอกมะพร้าวนะครับเนาะขูดมะพร้าว
ห้ามถ่ายคลิปเด้อ
เพื่อว่าเพิ่นว่ามะพร้าวเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศนะครับ
ห้ามถ่ายคลิปห้ามถ่าย
ผม
น้ำเบา
นี่ครับ
น้ำได้คลิปมาซั่นวะ
แดงเนี่ย
สิลองกินเบิ่งครับ
ห้ามถ่ายคลิปห้าม
เพิ่นว่าพันจิตว่ามื้อแลงนี่สิสมคำล่ำลือบ่นะครับมะพร้าวนี่
แก้ม
ผ่าแล้วเรียบร้อยแล้วครับสิกินน้ำมันนะครับ
บักพร้าวบักพร้าวหวานเนาะน้ำหอมพร้อม
เพิ่นว่า สิลองเบิ่งมื้อแลงสิลุกเหี่ยวหรือสิเป็นจั่งใดเพิ่นว่า
ของขึ้นเนาะ
<laughs> เอา
แก่ไม่
ถ้าฟังผลงานเบิ่งเนาะครับมื้ออื่นผ่านสิทธิ์ว่า นะครับสิสมคำล่ำลือบ่บักพร้าวนี่ สิคุ้มตาดำบ่คือจั่งใดนะครับผ่านสิทธิ์ว่านะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เพิ่นก็มาเฮ็ดสานกระบุงกระตานะครับผม เตรียม บุญเตรียมงานนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบนอกครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง การฟ้อนรำภูไทยนะครับผม อยู่ที่บ้านหนองอีบุตรเนาะครับเนาะ เป็นงานบุญนะครับงานบุญแจกข้าวนะครับผมบุญพระเวสนะครับหรือบุญเดือน4นะครับผม
โอ้ยใกล้ไปได้กับว่าบ่ใกล้เลยฟ้องไว้เจ้านั่นถามฮอด พาเขายากับผู้โอ้ยยาน่ะล่ะเจ้านั่นเกินแล้ว คอยกันสิท่วงซะดอก ตามหอดอันพาเขายา
น้องมาอย่าดื้อลูกย่าเดี๋ยวแม่พาไปซื้อ เดี๋ยวแม่พาไปเอาลูก เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเดี๋ยวแม่พาไปเอา เออเดี๋ยวแม่พาไปซื้อมันได้ขนมนะ
ไปแม่
เดี๋ยวพูดเอา
ง่วงใช่ไหมน่ะ ง่วงใช่ไหม
เรียนไหมอาจารย์เนี่ย
เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้น้อพ่อแม่นางได้ส่งให้เป็นเงินใส่ส่งเรียน ขายหัวเคียนความทางไว้ก็เดินสู้ นี่ไป
เขาก็สิคือกัน ไม่ก็ไม่คือกันเป็นหยัง
เบิดสภาพครับ
เงี้ยลงให้
ปานโหลนครับ
ฮะ
น้ำลายย่อยโยดโยดเลย
ว่าจังซั่น เอานั่น
นางหลับ
เอาไว้วันนั้นเขายังเอา ถูกไปยังเอาหลานมึงไปนำอยู่มันเขาท่วมอยู่ โอ้ยพ่อจิบ่จัก
บ่ได้นอนหลายมื้อครับ
เอาหลานก็จะหลานไปนำหยัง
บวกกับเมาเหล้านะครับ
เขาเปิดโอกาสให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ปานโลน
มันจะบ่จักเจ้า แล้วเขาเปิดโอกาสให้เจ้าของสิบ่จัก
เบิดสภาพเลยครับ เบิดสภาพขนาดครับ
นั่นล่ะ ไปมื้อนี้ต้นไม้ก็ไปนำโลดไปถึงไสก็ไปนำ มันสิเป็นหยังลูกบ่ให้ดอก เพราะว่าแม่หืออยู่
อยู่เป๊ะ เป๊ะครับ
พ่อใหญ่น่ะหือ
เออคักตะว่า หันหน้ามาเร็วหันหน้ามาเร็ว